สวัสดีครับเดวินาสร้างป่าครับ แหล่งเรียนรู้ศึกษาเพื่อการพึ่งพาตนเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดวินาก็จะมาตัดแต่งต้นขี้เหล็กนะครับ ที่ได้ปลูกไว้ เมื่อ ประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีหกสองนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ต้นขี้เหล็กก็โตนะครับ แล้วก็สามารถเก็บผลผลิตนะครับ ตอนเดวินาปลูก คนที่ผ่านไปผ่านมาบนถนนเส้นนี้นะครับเขาก็บอกว่า ปลูกผักขี้เหล็กไว้ทำไมนะครับ เดวินาก็ ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับ ก็ชอบปลูกนะครับ ชอบกินก็ปลูก แต่พอมาถึงวันนี้นะครับ คนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็ บางคนก็ขอขี้เหล็กของเดวินานะครับ ไปทำกับข้าวนะครับ ไปแกง ถ้าบางวันเดวินาไม่อยู่เขาก็ถือโอกาสเก็บเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ ถือว่าเราก็ได้บุญนะครับสำหรับการตัดแต่งขี้เหล็กในวันนี้นะครับเดวินาก็จะพาเพื่อนๆไปดูนะครับเดวินาก็ตัดไปส่วนบางส่วนแล้วนะครับ บางส่วนก็ยังไม่ได้ตัด ก็คือมองว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เราทำไว้ บางครั้งก็ สามารถที่จะ ส่ง ผลตอบแทนให้เราได้ด้วยนะครับ เช่นเดวินาปลูกผักขี้เหล็กก็เพื่อที่จะกันฝุ่นกันลม แต่ ตอนนี้นะครับก็มียอดสั่ง ขี้เหล็กนะครับ คือ ความจริงแล้วขี้เหล็กในธรรมชาติก็มีเยอะแยะนะครับ แต่ส่วนมากก็เก็บไม่ทันนะครับ ไปเจออีกทีนึงเขาก็เก็บไปแล้ว บางครั้งก็ต้นแก่ไม่มีใครตัดแต่งให้นะครับ เดี๋ยวไปดูต้นขี้เหล็กที่เดวินาตัดแต่งไว้บางส่วนไปดูครับ ครับนี่ก็เป็นต้นขี้เหล็กนะครับ ที่เดวินานะครับ ตัดแต่งไปแล้ว ซึ่งเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับ ว่าทำไมต้องตัดแก่งแต่งกิ่งขี้เหล็กด้วย เนื่องจาก เมื่อ ขี้เหล็กนะครับ กิ่งแก่นะครับ ก็จะ เขาจะแตกยอด ที่มีขนาดเล็กนะครับ แต่ถ้าเราตัด หรือ ลิใบแก่ออกให้หมดนะครับ ต้นขี้เหล็กก็จะ แทงยอดใหม่นะครับ ที่มีลักษณะที่อวบสมบูรณ์นะครับ อย่างเช่น ต้นนี้นะครับ นี้เดวินาก็เพิ่งทำไปเมื่อวานนะครับ อีกวันสองวันก็คงจะเก็บได้นะครับ ยอดขี้เหล็กนะครับ ซึ่ง ถ้านับดูต้นขี้เหล็กก็ไม่น่าจะถึงร้อยต้นนะครับ ที่อยู่บริเวณด้าน ทางเข้าสวนตรงนี้นะครับ แต่ ถ้าเราตัดแต่งนะครับ แล้วก็ลิใบแก่ออกให้เขาแทงยอดใหม่ออกมานะครับ ต้นขี้เหล็กนี่ก็สามารถที่จะ สร้างรายได้ให้ให้กับเราได้เลยนะครับ หรือนาแล้วก็ เรื่องอาหารนะครับ ก็ ถือว่าเป็นวาระสำคัญนะครับ เนื่องจาก อาหารในธรรมชาตินั้น ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายาก ขึ้นทุกวันนะครับ เราก็ต้องสร้างเองในลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับการตัดแต่งนะครับเดวินาก็จะตัด ซึ่งตัดแต่งกิ่งขี้เหล็กจนขี้เหล็กพวกนี้ แตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับหลังจากนั้นก็จะเก็บผลผลิตนะครับ อาจจะสองวันเก็บครั้งหนึ่งสองสามวันเก็บครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าไม่กิน ก็ขายนะครับ ก็สร้างเป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งนะครับนี่ก็แค่ขี้เหล็กนะครับแต่ถ้า มีอย่างอื่นหลายๆอย่างนะครับก็อาจจะได้วันละหลายๆตังค์นะครับ ก็คือเนื่องจาก เดวินาก็พยายามที่จะสร้าง สวนแห่งนี้นะครับขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้ มีรายได้ขึ้นมาให้ได้นะครับสำหรับการตัดขี้เหล็กนะเดี๋ยวเดวินาจะสาธิตการตัดขี้เหล็กให้ดูนะครับ ครับก็ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นกิ่งกระโดงนะครับกิ่งกระโดงลักษณะนี้ก็ แค่ดึงใบออกนะครับ ดึงใบออกทั้งหมด บริเวณก้านใบที่เราดึงออกนะครับก็สามารถที่จะแทงยอดอ่อนได้หมดทุก ทุกก้านเลยนะครับ ส่วนกิ่งที่มีลักษณะแนวนอนนะครับแนวนอนอย่างนี้ แล้วก็ดึงดึงออกให้หมดเลยนะครับ เมื่อดึงแบบนี้แล้วนะครับ ก็ ตัด นะครับตัดยอดนี้เลย แล้วขี้เหล็กกิ่งนี้นะครับ เขาจะจะแตกยอด ตาม ตามใบที่เราลีออกเลยนะครับที่เราเก็บออกเลย นี่เขาก็จะแตกได้นะครับ ก็จะทำลักษณะนี้นะครับ คือไม่ให้มีใบเหลือ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับย้อนแสงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้นนี้นะครับเขาก็จะแตก จากที่เราตัดเขาก็จะแตก ตรงนี้ก็จะออกตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ก็จะออกมานะครับ ทุกก้านนะครับก็จะออก จะออกได้หมดนะครับ หลังจากนี้ก็ต้นขี้เหล็กเหล่านี้ก็จะ เต็มไปด้วยยอดอ่อนนะครับ ที่สามารถที่จะเก็บ สามารถที่จะเก็บ ไปทำอาหารได้เลยนะครับ คนที่แวะผ่านไปผ่านมานะครับ เขาเห็นยอดอ่อนเขาก็คงอยากจะเก็บนะครับ เดวินาก็ต้องทำทุกต้นนะครับที่มีอยู่ในบริเวณนี้ซึ่งก็เหลืออยู่ เยอะเลยนะครับเกือบ สามสิบสี่สิบ ต้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มุมนี้ส่วนมุมนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดวินาก็ ขอนำคลิปดีๆนะครับเกี่ยวกับการตัดแต่งขี้เหล็ก เพื่อที่จะสร้างให้เขาเกิดยอดใหม่นะครับ อีกไม่นานนะครับอีกไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะครับ ยอดขี้เหล็กนี้ก็จะเต็มไปด้วยยอดขี้เหล็กอ่อนนะครับก็สามารถที่จะเก็บ นำไปทำอาหารสำหรับคลิปนี้เดวินาก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ